ห้า เรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับ HDMI ARC และระบบเสียง Dolby Atmos
จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปซาโกะ
ผมชานมครับ ก่อนอื่นนะฮะก็เชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังไม่รู้จัก HDMI ARC นะครับว่าคืออะไรนะฮะจริงๆแล้ว
อืม ครับ
ARC เนี่ยมันย่อมาจาก Audio Return Channel นะครับปัจจุบันเนี่ยทีวี Smart ที วี เนี่ยมันจะฉลาดมากขึ้น
อืม ใช่ฮะ
เราสามารถที่จะรับชมคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยผ่านตัวทีวีได้เลย ทีนี้ถ้าเราอยากจะอัปเกรดคุณภาพเสียงของทีวีเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องเชื่อมต่อกับ
อ่าพวกลำโพงอ่า
เครื่องเสียงใน sound bar
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้วิธีการที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือเชื่อมต่อแบบ ARC เพราะว่าเราสามารถใช้สาย HDMI เส้นเดียวเนี่ยส่งผ่านสัญญาณได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือมันรองรับระบบเสียงยุคใหม่อย่าง
อืม
Dolby Atmos ด้วย
ใช่ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าระบบเสียงแบบ Dolby Atmos เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกันนะฮะ
อืม
แบบแรกก็คือ Dolby Atmos ที่เป็นการบีบอัดสัญญาณนะแล้วก็มีการสูญเสียของสัญญาณเสียงเนี่ยหรือที่เราจะเรียกกันว่า Lossy ซึ่ง Dolby Atmos แบบนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบของ Dolby Digital Plus นะฮะซึ่งจะมีในแอปพลิเคชันอย่าง Netflix นะฮะ Apple ที วี นะฮะหรือว่า iTunes นั่นเอง
เหตุผลก็คือที่ต้องบีบอัดเยอะสูญเสียเยอะเนี่ยก็เพราะว่าเขาพยายามจะทำให้ข้อมูลมันเล็กที่สุดนะครับจะได้ส่งผ่านแบบสตรีมมิ่งได้ง่ายนั่นเองนะฮะ
จ้า อืมใช่ครับ สำหรับ Dolby Atmos แบบที่สองนะครับจะเป็นระบบเสียงแบบมีการบีบอัดสัญญาณนะแต่ว่าไม่มีการสูญเสีย หรือที่เราเรียกกันว่า lossless นะครับซึ่ง Dolby Atmos แบบนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบของระบบเสียง Dolby TrueHD ครับและแบบสุดท้ายนะครับผมนั่นคือระบบเสียง Dolby Atmos สำหรับเกมนะนั่นคือ Dolby แมท นั่นเอง
อ่าซึ่ง Dolby Mat นะครับอันนี้จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งก็คือเราจะพบได้เฉพาะกับเกมเท่านั้นนะฮะรูปแบบนี้เนี่ยบางคนจะยังงงเพราะว่าเวลาเราเล่นผ่าน
อืมครับผม
AV Receiver เนี่ยมันจะมันจะไม่โชว์ว่า Dolby Atmos นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะอธิบายเพิ่มเติม
อ่าครับ
งั้นเรามาเริ่มความเข้าใจผิดข้อแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือเชื่อมต่ออุปกรณ์ทุกอย่างผ่านทีวีเพื่อที่จะ ARC เสียงมายัง AV Receiver หรือ Sound Bar จริงๆถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะฮะ
ไม่ผิดนะอ่า
อ่ามันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันแต่จริงๆเรามีทางเลือกอื่นที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่ามานำเสนอครับนั่นก็คือวิธีการเชื่อมต่อสัญญาณตรงเข้า AV Receiver หรือ Sound Bar โดยตรงนะฮะ
ซึ่งข้อดีของการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับก็ทำให้เราสามารถรองรับเสียง Dolby Atmos ได้ทุกรูปแบบเลยนะไม่ว่าจะเป็น Dolby Digital Plus
อืม
Dolby TrueHD หรือว่า Dolby แมท ของเกมนะครับ
อืม
และเรายังไม่ต้องกังวลอีกนะครับว่าทีวีของเราเนี่ยรองรับระบบเสียง Dolby Atmos ไหมมีช่องเชื่อมต่อแบบ eARC หรือ ARC หรือไม่รวมถึงถ้าทีวีของเราเนี่ยไม่มี Smart ที วี นะรวมถึงไม่มีแอปพลิเคชัน Netflix เนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลตรงจุดนี้อีกด้วยครับ
อืมก็คือสามารถหาอุปกรณ์เชื่อมต่อภายนอกเนี่ยที่สามารถเล่น
อ่า
Netflix ได้มาเชื่อมต่อได้เลยนะครับ
ใช่ครับผมพวก Apple ที วี อะไรเงี้ยใช้ได้หมดนะครับ
อืม อ่าแล้วข้อสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของความเสถียรนะฮะอย่างที่ทราบนะครับว่า ARC เนี่ยมันจะต้องเชื่อมต่อผ่านอุปกรณ์หลายยี่ห้อนะครับแล้วบางทีมันอาจจะแบบคุยกันไม่รู้เรื่องนะ
อ่าใช่ <laughs> ครับ
มันอาจจะมีแบบวันหนึ่งใช้ได้อีกวันหนึ่งใช้ไม่ได้เดี๋ยวต่อติดเดี๋ยวเสียงหายอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดเราเชื่อมต่อตรงเนี่ยอันเนี้ยมันก็ตัดปัญหาประเด็นนี้ไปได้เลย
อืม ใช่มันจะเสถียรกว่านั่นเองครับส่วนการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับก็ยังมีข้อจำกัดอยู่นะถ้าเกิดใครใช้
ครับ
AV Receiver ที่เป็นรุ่นเก่าหรือว่าลำโพง
อืม
Sound Bar รุ่นเก่าๆเนี่ย
อืม
ที่ไม่รองรับการส่งสัญญาณภาพผ่าน Pass Through นะแบบ สี่ เค HDR เนี่ยก็จะไม่สามารถใช้การเชื่อมต่อแบบนี้ได้นั่นเองนะครับ
ครับทีนี้มาดูเรื่องเข้าใจผิดข้อที่สองกันนะครับ
ครับ
ก็คือทีวีที่จะส่งสัญญาณ Dolby Atmos ได้เนี่ยจะต้องรองรับ eARC เท่านั้น
อ่าซึ่งจริงๆก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับ แต่ทำไมครับผม
อ่าคืออย่างที่เราอธิบายกันตอนต้นนะครับว่า Dolby Atmos เนี่ยมันจะมีหลายแบบ แล้วทีนี้ไอ้แบบที่ใช้งานกับระบบสตรีมมิ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบ
อ่า
Dolby Digital Plus
อ่าครับผม
ซึ่งเป็นแบบบีบอัดแต่มีการสูญเสียหรือ lossy นั่นเองนะฮะ
อืม
ซึ่งรูปแบบนี้ไม่ต้องการ bandwidth มากนะครับ เพราะฉะนั้น ARC ปกติก็สามารถส่งสัญญาณได้นะฮะ
อืมใช่ครับผมอ่าแล้วรุ่นทีวีที่รองรับระบบเสียง Dolby Atmos ผ่าน ARC เนี่ยมีรุ่นอะไรบ้างในตอนนี้ครับผม
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าการจะอ้างอิงรุ่นที่รองรับเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าทางผู้ผลิตเองเนี่ยเขาก็ไม่มีสเปคบอกมาตรงๆนะครับว่ารุ่นไหนรองรับรุ่นไหนไม่รองรับนะฮะ
อืม ครับ
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นข้อมูลที่ทางเรารวบรวมมา โดยทางร้าน LCDTVTHAILAND เคยเอาไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับแล้วลองแล้วว่ามันได้นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะครับมาเริ่มกันที่แบรนด์แรกนะครับก็คือ
อืม
LG คือจริงๆแล้ว LG เนี่ยต้องถือว่าเป็นผู้นำด้าน ARC ระบบเสียง Dolby Atmos มานานแล้วนะครับก็เริ่มกันตั้งแต่รุ่นปี สองพันสิบแปด เลย อย่าง เอส เค แปดพัน เอส เค แปดพันห้า เนี่ยอันนี้ได้แล้ว แล้วก็ โอ แอล อี ดี ที วี ทุกรุ่นเลยก็คือ บี แปด ซี แปด ดับเบิลยู แปด แล้วก็ อี แปด สามารถที่จะ ARC เสียง Dolby Atmos ไปที่ Sound Bar หรือว่า AV Receiver ได้นะฮะ ส่วนปี สองพันสิบเก้า นี่ก็ได้หลายรุ่น ยกตัวอย่างเช่น ยู เอ็ม เจ็ดพันห้าร้อย ขนาด แปดสิบหก นิ้วนะครับ แล้วก็ เอส เอ็ม แปดพันหกร้อย เอส เอ็ม เก้าพัน เอส เอ็ม เก้าพันสี่ร้อย อ่า โอ แอล อี ดี ทุกรุ่นก็คือ บี เก้า ซี เก้า แล้วก็ ดับเบิลยู เก้า นะครับ
มาดูที่แบรนด์ Sony กันนะครับผมสำหรับรุ่นที่รองรับในปี สองพันสิบแปด นะครับก็จะเป็นรุ่น โอ แอล อี ดี ที วี นะครับผม เอ เก้า เอฟ เอ แปด เอฟ ส่วนรุ่นที่เป็น แอล อี ดี นะครับผมก็จะเป็น เอ็กซ์ เก้าพัน เอฟ ส่วนปี สองพันสิบเก้า นะครับผมก็จะรองรับสำหรับ โอ แอล อี ดี ที วี ในรุ่น เอ เก้า จี และก็ เอ แปด จี ส่วนรุ่นที่เป็น แอล อี ดี นั้นก็จะรองรับในรุ่น เอ็กซ์ เก้าพันห้าร้อย จี เอ็กซ์ แปดพันห้าร้อย จี แต่ว่า เอ็กซ์ แปดพันห้าร้อย จี ในขนาด สี่สิบเก้า นิ้วเนี่ยจะไม่รองรับ ARC ครับ
กลับมาดูกันที่แบรนด์เกาหลีกันบ้างนะครับ ซึ่งก็คือ Samsung จริงๆต้องบอกกันว่า Samsung เนี่ยคนจะเข้าใจผิดกันเยอะนะฮะว่าไม่รองรับ Dolby Atmos แต่จริงๆแล้วเขารองรับมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นรุ่น อาร์ ยู เจ็ดพันหนึ่ง อาร์ ยู เจ็ดพันสอง อาร์ ยู เจ็ดพันสาม อาร์ ยู เจ็ดพันสี่ อาร์ ยู แปดพัน คิว หกสิบ อาร์ คิว เจ็ดห้า อาร์ คิว แปดสิบ อาร์ คิว เก้าสิบ อาร์ และ คิว เก้าร้อย อาร์ ครับ
อ่าครับ มาดูกันที่แบรนด์สุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือแบรนด์ Hisense นั่นเอง โดยรุ่นที่รองรับ ARC นะครับผมก็จะเป็นรุ่น โอ แอล อี ดี นะฮะ เอ เก้าหนึ่ง แล้วก็รุ่นที่เป็น แอล อี ดี นะครับผมก็จะเป็นรุ่น บี แปดพัน นั่นเองครับ
ย้ำอีกทีนึงนะครับว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ทางร้าน LCDTVTHAILAND รวบรวมมานะฮะซึ่งอาจจะมีตกหล่นบ้างบางรุ่นอาจจะไม่ครบนะครับแล้วก็บางยี่ห้ออาจจะไม่มีนะฮะแต่ว่าก็เชื่อว่าน่าจะช่วยให้ทุกท่านได้ทราบนะครับว่ารุ่นไหนรองรับ ARC Dolby Atmos ได้บ้าง มาดูข้อถัดมากันเลยนะครับที่เขาว่า HDMI ARC เนี่ยดีที่สุดดีกว่า Optical แบบไม่มีข้อโต้แย้งเนี่ยจริงหรือเปล่า
อืม เขาบอกเลยนะครับว่าไม่จริงนะครับผม แต่ตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตเท้าความถึงสายสัญญาณแบบ Optical นิดนึงนะฮะ
อืม
สายสัญญาณแบบ Optical นะครับผมเป็นสายสัญญาณการส่งเสียงในรูปแบบดิจิตอลในยุคก่อนนะครับ
อืม
ซึ่งมันจะรองรับการส่งสัญญาณเสียงเนี่ยได้แค่พวก ดี ที เอส นะฮะหรือ Dolby Digital ในรูปแบบ ห้าจุดหนึ่ง เท่านั้นนะฮะยังไม่รองรับการส่งสัญญาณเสียงในรูปแบบของยุคปัจจุบันเนี่ยอย่างพวก
อืม
True เอช ดี ดี ที เอส เอช ดี รวมถึง Dolby Atmos นะครับ
แต่ขณะเดียวกันมันก็มีข้อดีนะฮะ
อ่าใช่นะครับเนื่องจากมันเป็นการส่งสัญญาณเสียงอย่างเดียวนะครับจึงมีความเสถียรของการส่งสัญญาณเสียงเนี่ยที่ดีมากกว่า HDMI ARC ครับ
พูดง่ายๆคือมันจะไม่มีติดติดดับดับๆนะครับวันหนึ่งได้วันหนึ่งไม่ได้นะฮะ
อืมใช่
ก็จะไม่มีปัญหาแบบนี้แล้วนะฮะ ข้อถัดมานะครับ อันนี้อาจจะไม่เรียกว่าเป็น ความเข้าใจผิด แต่ว่าอาจจะเป็นข้อสงสัยดีกว่านะครับก็คืออุปกรณ์รองรับ
อืม ครับ
Atmos ครบถ้วนนะฮะ แล้วก็เชื่อมต่อสายสัญญาณถูกต้องแล้ว
อ่าฮะ
แต่ว่าทำไมถึงไม่โชว์ว่าถอดรหัสเสียง Atmos อยู่
ทำไมมันถึงไม่โชว์ครับผมเป็นอะไรเป็นยังไงฮะ
อย่างที่เราอธิบายกันไปตอนต้นนะครับ ว่ามันจะมี Atmos ที่เป็นรูปแบบการส่งสัญญาณแบบ Dolby แมท อยู่นะฮะ
อ่า
ไอ้ Dolby แมท เนี่ยมันจะใช้สำหรับ เกม
อ่า
อ่าแล้วเทคนิคที่ทาง Dolby ใช้เนี่ยเขาจะไม่เข้ารหัสสัญญาณแบบบีบอัดแบบพวก
ครับผม
Dolby Digital Plus หรือ Dolby TrueHD แล้วนะฮะ แต่ว่าเขาจะส่งสัญญาณเป็นแบบ uncompressed พี ซี เอ็มนั่นเองนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจสอบ การถอดรหัสเสียงเนี่ยมันก็เลยโชว์เป็น Multi Channel พี ซี เอ็ม แต่จริงๆแล้วมันก็เป็น Dolby Atmos รูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย ผมเขียนบทความเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ยังไงเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองไปอ่านกันได้นะฮะ
มาถึงข้อ ห้า ข้อสุดท้ายนะครับผมที่ถือว่าเราจะนำมาเป็นทริคเล็กๆน้อยๆอ่ะสำหรับคนที่เจอปัญหานะการใช้
อืม
HDMI ARC เนี่ยแล้วเจอการเสียงติดบ้างไม่ติดบ้างเราพอจะมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างไหมครับ
คือจริงๆไอ้ปัญหาเรื่องความเสถียรนะครับ จากประสบการณ์ผมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาจากฟีเจอร์ที่เรียกว่า HDMI ซี ซี
อ่า
นะครับ ซี ซี คืออะไร ปกติเวลาเราเชื่อมต่ออุปกรณ์เข้าด้วยกันเนี่ย มันจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่เราสามารถใช้รีโมทอุปกรณ์ตัวเดียวเนี่ยสามารถควบคุมอุปกรณ์ทั้งหมดได้นะฮะ
ครับ อ่าเรียกง่ายๆว่าคือใช้รีโมทเนี่ยสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงลำโพง Sound Bar หรือชุดเครื่องเสียงได้
อ่าขณะเดียวกันเราก็สามารถเลื่อน track ของเครื่องเล่น Blu-ray Player อะไรเงี้ยได้ด้วยนะครับ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็รวมไปถึงการสั่งปิดอุปกรณ์ทั้งหมด อย่างเช่นปิดอุปกรณ์อันนึงปุ๊บ อันอื่นก็ปิดตาม
อืมปิดพร้อมกันหมดเลยทีวีเครื่องเสียงอืม
อ่าหรือเวลาเปิดปุ๊บมันก็เปิดหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่เนื่องจากว่าต่างคนต่างทำมานะครับ
ครับผม
มันก็เลยอาจจะมีการคุยกันไม่รู้เรื่องบ้างนะฮะ วิธีการแก้ปัญหาเลยเนี่ย อย่างแรกก็คือให้ปิดไอ้ฟีเจอร์ HDMI ซี ซี เนี่ยทิ้งไป
อืม แต่ว่าบางทีจากประสบการณ์ผมเองเนี่ยผมเคยลองนะปิด HDMI ซี ซี เนี่ยแต่ว่าบางทีมันทำให้เสียงไม่ดังไปเลยครับ
อืม คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าไอ้ HDMI ซี ซี เนี่ยมันยังจำเป็นอยู่นะฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเชื่อมต่อ HDMI ARC ระหว่างทีวีกับตัว Sound Bar หรือ เอ วี Receiver นะครับ
อืมฮะ
ก็คือให้เปิดเฉพาะทีวีกับ AV Receiver หรือ Sound Bar เท่านั้นนะฮะ
อ๋อครับผม
ส่วนอุปกรณ์อื่นๆ อย่างเช่นพวก Player หรืออุปกรณ์อะไรต่างๆทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ให้ off ซี ซี ไปเลยจะช่วยได้นะฮะ
อ่าครับผม
แน่นอนว่าสิ่งที่เราจะเสียไปเนี่ยก็คือเราจะไม่สามารถควบคุมอุปกรณ์เหล่านั้นด้วยรีโมทอันเดียวได้แล้ว แล้วก็ ไอการแบบว่าสั่งปิดปุ๊บจะให้ปิดหมดทุกอย่างหรือเปิดหมดทุกอย่างเนี่ยก็คงจะทำไม่ได้ แต่เชื่อว่ามันน่าจะดีกว่าถ้ามันเสถียรกว่านะครับ
อืม
และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น ห้า เรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับ HDMI ARC และระบบเสียง Dolby Atmos ที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ
ถ้าเกิดใครเคยเจอปัญหาแบบในคลิปนี้นะครับผมก็ลองเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สุดท้ายนี้นะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และกด Subscribe Channel YouTube LCDTVTHAILAND ของเรากันไว้ด้วยครับ